สวัสดีจ้า มากินข้าวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวเด้อจ้า ไผสิกินก็มาเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อ กินข้าวก่อน มื้อนี้กินข้าวแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียก <coughs> สิไปหลายหม่องอยู่มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเสร็จก็จะไปหลายทางดู พากินแต่ข้าว บ่ได้พาไปไส วันนี้ยายจะไปทอเสื่อ เดือนหน้าจะพาไปล่องแพ เอฟซี เดือนหน้าวันที่ 6 ยายจะพาไปล่องแพ แพแบบ พาไปล่องเรือ เรือใหญ่มาก เรือใหญ่มากๆ เลยแหละ เพื่อนส่งมาให้ดูแล้ว นี่แหละ ถ้ายายได้มาอยู่บ้านแล้ว ยายจะได้มีแต่ไปกับไป พอเขารู้เสร็จว่ายายมาอยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวตั๋วเครื่องบินก็มา เดี๋ยวก็ว่าตั๋วนั้นมา เดี๋ยวตั๋วนี้มา <laughs> ล่องเรือเสร็จ ก็จะมาบ้านยายแล้วก็ไปเชียงใหม่ ไปหลายที่เลย เดินสายแล้ว ต่อไปนี้ยายจะเดินสายแล้วนะ จะพาเอฟซีไปดูข้างนอกแล้วนะ ยายจะพาไปเที่ยวข้างนอกแล้ว ก็อย่าลืมติดตามไปดูแล้วกัน เวลาไปแบบกลางทะเลมันมีสัญญาณไหม ถ้าไลฟ์สดน่ะ ถ้ามันไม่มีสัญญาณ ยายก็จะถ่ายคลิปให้ ไม่แน่ใจ <coughs> ว่าลงกลางทะเลแล้วมันมีสัญญาณไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อ คอมเมนต์มาไงก็ได้เด้อจ้า มากินข้าวนำยายเด้อ กินแล้วสิพาไปทอเสื่อ สิปิดบ้านไว้จักหน่อยหนึ่ง เสือพาไปขึ้นบ้านใหม่แล้วดีใจด้วย ได้เลิกสักที สวัสดีค่ะ มีจักคนเนาะ ยายคือเหลียวบ่เห็นเนาะ บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาเลย ถ้ายายพาไปเที่ยวก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์มาแน่ หาคอมเมนต์บ่เห็นบ่ค่ะ มากินข้าวกับยายนะ อยู่อย่างน้อย 4 นาทีนะ ค่อยออกไป นะ บอกปุ๊บหายปั๊บ พูดปุ๊บหายหมดเลย ลืมกินผัก ได้ผักมาอยู่แต่ยายลืม เอาผักมาก็วางไว้ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย อย่าลืม อย่าลืม ดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ มัวแต่เว้ากลางสิคาคอแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สาวปาน มากินข้าว มีปลาทูตัวเดียวกินสองมื้อละบ้านเบิดอยู่ คิดฮอดอยู่เด้อ เดือนหน้ายายจะไปล่องแพแล้ว ไปล่องเรือแล้ว วันที่ 6 ไปล่องเรือที่พัทยา เรือสำราญลำใหญ่ๆ อ่ะ เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดู เรือหรูมาก มีแผนตอนนี้นะปาน ไปล่องเรือเสร็จ ก็จะมาเที่ยวโคราช บุรีรัมย์ เที่ยวเสร็จก็มาบ้านยาย มาบ้านยายเสร็จก็ไปเชียงใหม่ ไปเที่ยวเชียงใหม่ต่อ ยาวแล้ว ตอนนี้เดินสายยาวแล้ว สิบ่ได้อยู่เฮือนแล้ว เขารู้ว่ายายมาอยู่บ้านแล้ว ก็เลยเดินสายเที่ยวแล้วทีนี้ ข้อยจะบ่อึดหม่องถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งได้บัดนี้ มากินเด้อ มากินเด้อปาน ถ้ายายไปเที่ยวอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปด้วย บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาเลยบางหัน บางหันก็มาตั้ง 200 กว่าคน บ่มีผู้ใดคอมเมนต์มา ไลฟ์แรกนะมื้อนี้ คลิปก็บ่ทันลง คลิปกำลังลง กำลังลงคลิปบ้านเสือ ครึ่งว่างหน่อย มากินเด้อปาน มากินเด้อ อันนี้ได้ 9 นาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์หน้า กินข้าวเด้อพี่น้อง